และ Get in Search ในวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมกลับมาค้นหามิติเสียงแบบเหนือชั้นกันอีกครั้งกับนักร้องรุ่นใหม่อย่างกุญแจซอนป่านทองบุญทอง ซึ่งในครั้งที่แล้วเธอได้ลอง test เสียงกับเครื่องดนตรีที่เรียกว่าอูกูเลเล่แต่นั่นก็ยังไม่ใช่คำตอบของเสียงที่จะนำมาทำเพลงใหม่ของสาวมากความสามารถคนนี้ และในครั้งนี้เธอจะออกไปตามล่าหาเสียงอะไรที่เราคาดไม่ถึงอีกบ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Get กึ๋นทุกคนเลยนะคะ คุณแจซอนป่านทองบุญทองค่ะ วันนี้นะคะซอนก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาค้นหา Incredible Sound เหมือนครั้งที่แล้วค่ะ จากครั้งที่แล้วนะคะซอนได้พาทุกคนนะคะ ไปดูความเป็นเสน่ห์ของอูคูเลเล่แต่ซอนว่ามันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ซอนอยากเอาไปใส่ในเพลงค่ะ วันหยุดที่ผ่านมานะคะซอนก็ได้ไปที่ห้างค่ะ แล้วก็ได้ไปเห็นเขา scratching แผ่นเลยปิ้งเกิดไอเดียขึ้นมานะคะ วันนี้ซอนเลยอยากจะมาหากูรูผู้มีความรู้ทางด้านนี้ เขาอยู่ข้างในค่ะ เราจะช้าทำไม รีบเข้าไปข้างในดีกว่า ไปเลย อ้าวพี่ปุณสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างพี่
อ้าวสวัสดีครับซอน
โอ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย
เป็นไงมาไงเนี่ย
ก็พอดีว่าหนูได้บรีฟจากทีมงานเลยค่ะว่าให้ทำเพลงใหม่เพื่อที่จะแสดงอีเวนต์ปลายปีเนี้ยค่ะ แต่ว่าข้อแม้ก็คือว่าต้องหาเสียงอะไรก็ได้ที่แบบที่ล้ำๆแนวๆเนี่ยมาใช้ในเพลงใหม่ของหนูอะค่ะหนูก็เลยคิดว่าการ scratch แผ่นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเสียงมันเท่สุดยอดเลยอะเลยอยากลองดูอะพี่ว่าหนูจะทำได้ไหม
โอ้ยสบายเลยเดี๋ยวตามพี่มามีเพื่อนอยู่ข้างในพอดี
ได้ โอเค ไป โอ้โหเพลงมันมาก พี่วันนี้หนูมีข้อสงสัยเยอะแยะเลยเนี่ย อยากรู้การ scratch ใช่ไหมคะ ในที่อยู่ในผับกับ scratch อย่างนี้มันเหมือนกันไหมคะ
Deejay นี่เขาก็จะแบ่งเป็น สอง สายนะครับ ก็คือสาย mixing กับ scratching นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้า Deejay ที่ชอบ scratch เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบเหมือนแบบสร้างสรรค์ดนตรีด้วยตัวเอง แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเรียกว่าแบบ mixing คือการต่อเพลง
อืมอืม แล้วอย่างหนูเนี่ยหนูสนใจเกี่ยวกับการ scratch อย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วเราต้องมีทักษะทางเรื่องอะไรบ้างเหรอคะพี่
ก็ไม่ยากนะจ๊ะก็ถ้าเราชอบสนใจจริงๆเนี่ยเอิ่มใช้เวลาอยู่กับเขานิดหน่อยนะครับแล้วก็ฟังเพลงให้เยอะๆแล้วก็ค่อยๆฝึก
ค่ะ อืม
เล่นเล่นไปเรื่อย
ใส่วันนี้คงต้องยืมเครื่องนี้ไปแล้วค่ะเพราะว่าต้องใช้เวลากับมันนิดนึงใช่ไหมคะ
ๆสบายมากเลยจ้ะ
โอ้โหแต่ที่สำคัญคือแบบ หนูเนี่ยนะพี่อย่าบอกใครเลยนะคือแบบหนูเนี่ยชอบแหละแต่ว่าไม่กล้าขนกลับบ้านนะถ้าเกิดซื้ออะไรมันก็ถือว่าเป็นของที่แบบเออมีราคาเหมือนกันใช่ไหมคะถ้าเกิดเราเอาเข้าบ้านเนี่ยกลัวพ่อจะดุอะไรอย่างนี้แต่เราก็ชอบนะเออเราจะมีแบบวิธีอื่นที่แบบว่าทำให้เราสามารถเล่นได้โดยที่เราไม่ต้องโดนดุไหมอะ
อืม อืม อืมไม่ยากนะเดี๋ยวให้พี่ปุ่นแนะนำให้ดีกว่า
เดี๋ยวนี้พี่ใช้แค่คอมโน้ตบุ๊กตัวเดียวนะฮะ พี่ก็ใช้
ค่ะ
ASUS เอ็น ห้าสิบห้า เอส เอฟ ครับ นะฮะมันจะมี
อืม
Second Generation Intel Core ไอ ไฟว์ Processor นะฮะ
อื ม
แล้วมันก็จะมี Intel Turbo Boost สองจุดศูนย์
ค่ะอืม
เนี่ยทำให้มันทำงานได้เร็วขึ้น
เราจะรอช้าทำไมคะเรามาเริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ASUS เครื่องนี้ มันก็จะมีโปรแกรมที่ให้มาชื่อ Sonic Master
ค่ะ
เป็นฟังก์ชันที่เราสามารถปรับแต่งมิติของเสียงได้ละเอียดมากขึ้น
อ
อืย่างเช่นถ้าซอนอยากได้ความชัดของเสียงที่มันมากขึ้นเนี่ย
ม
เราจะให้ชัดมากขนาดไหน ก็ลองดู ซอนลองดูความต่าง
ค่ะ อืมดังจริง
เราอยากได้ surround มากน้อยขนาดไหนเนี่ย เราก็เลือกได้เลย
ค่ะ อืม
อ่าวัยรุ่นต้องอยากได้เบสตึบตึบ
ใช่ตุบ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 
ถ้าเราอยากได้ตึบตึบเราก็เลือกเอา เราปรับแต่งได้
ค่ะ
ตัว Sonic Master ก็จะช่วยในเรื่องเสียงได้มากเลย
โอ้โหพี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการ scratch แผ่นนะคะรวมถึงเสียงหนูก็ชอบอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นหนูเอาเครื่องนี้ไปเลยแล้วกันนะ
อ้าว
อืมโอ้โหมาโหดด้วยเว้ยกลัวแล้วครับโอเคสำหรับวันนี้นะคะซอนก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะที่ได้ให้ความรู้ในเรื่องของการ scratch แผ่นค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงเนี่ยจะเป็น Incredible Sound ที่ซอนค้นหาอยู่หรือเปล่านะคะต้องลองเอาไปทดลองดูค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เห็นความพยายามของสาวกุญแจซอน กับการค้นหาไอเดียใหม่ๆ เพื่อมาสร้างสรรค์งานเพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ แต่เสียงที่ได้จากการ scratching จะได้เสียงที่เธอตามหาอยู่หรือไม่ ต้องมาติดตามกันต่อใน Get in Search ครั้งหน้า และสำหรับใครที่มีแรงบันดาลใจดีๆ อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาร่วมสนุกชิงรางวัล Notebook ASUS New N Series และไม่แน่ว่าเรื่องราวของคุณอาจจะทำให้คุณได้ร่วมงานกับศิลปินระดับโลกอย่างเจสันมาร์สติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินเสิร์ชออฟอินเครดิเบิล ดอท คอม